อ้วนชวนกันหนี มึงมีบ้างกูมีบ้าง
สวัสดีค่ะ
ก็ยังดี
มาฟังข่าวเชฟยันด้วยกันนะคะ
แต่มึงมี มึงแอบแดก กูแปลกใจ
เชฟยัน มาแล้วเล่าข่าวค่ะ อันนี้จากช่องแม่น้อยอุดรชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่าน ข่าวเชฟยันมาแล้วก็กลับมาพบมาเจอมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องประมูลกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียเหมือนเดิมวันนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปฟังเรื่องผีนะครับทนายอั๋นนะครับพูดเรื่องผีได้โอ้โหทั้งขำทั้งจี๊ดทั้งได้สาระถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันไปไปไป
มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับจะต้องประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยนะครับด้วยความ รักษาไว้ซึ่งเกียรติคุณแห่งความเป็นทนายความแต่พฤติกรรมที่บอกว่าไปเอาเงินสามแสนมาเป็นค่าเสี่ยงภัย นะครับค่าเสี่ยงภัยทำไมมันต้องเสี่ยงภัยผมมาแถลงข่าวไม่เห็นว่าจะกลัวใครเสี่ยงภัยเพราะผมพูดในสิ่งที่มันถูกต้องผมนำเสนอในสิ่งที่มันไม่ผิดกฎหมาย นะครับแสดงว่าทนายตั้มบอกว่าไปเอาสามแสนมาเพื่อเสี่ยงภัยคุณพาลูกความไปทำสิ่งผิดกฎหมายเหรอแต่ความง่ายๆกันภาษาชาวบ้านถูกไหมฮะผมก็เลยว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้แล้วต้องมาร้องต่อสภาทนายความผมมาร้องเมื่อสามสิบมีนาคม นะครับแล้ว เอฟ ซี ติดต่อผมมาเพราะว่าทนายตั้มแถลงข่าวสองประเด็นใช่ไหมประเด็นเรื่องเงินสามแสนกับประเด็นแกบอกว่าบางคดีรับว่าความไม่ได้เงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวเช่นคดีลุงพลผมไปมานู่นนี่นั่นโดนด่าอีกไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว เอฟ ซี ที่เมืองนอกที่อเมริกาบอกทนายอั๋นนะครับเขาพูดอย่างนั้นได้อย่างไร เฉพาะตัวเขาเนี่ยก็โอนไปค่าเหยียบกกอกก็สี่แสนแล้วโอนสองครั้งผมก็ถามหาสลิปไหนสลิปเขาก็แป๊บนะเดี๋ยวโทรไปหาที่แคนาดาให้แคนาดาส่งมาเพราะแคนาดาเสมือนกับเป็นแอดมินเก็บหลักฐานทุกอย่างนะครับต่อจากนั้นแคนาดาส่งให้เขาแล้วเขาส่งให้ผมคือผมถามว่าเฉพาะในข้อความที่เขาส่งมามันก็สามหมื่นสี่หมื่นบาทแล้วอะ มันเพียงพอไหมต่อการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยกับทนายตั้มว่าคุณไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวหรือเปล่าผมไม่ได้ยืนยันว่าทนายตั้มจะได้ห้าแสนแต่ผมนะครับมีหลักฐานเพียงพอว่าที่คุณบอกไม่ได้แม้แต่สตางค์เดียวที่เขาส่งมาให้ผมก็สามหมื่นสี่หมื่นแล้วถามว่าสลิปปลอมแท้ไหม ผมถามมีสองประเด็นประเด็นแรกผมเป็นทนายความ ผมไม่ใช่ นักการธนาคารผมไม่ใช่ กราฟิกตัดต่อจะรู้ได้ไง ประเด็นที่สองทนายตั้มไปดำเนินการอะไรกับบรรดา เอฟ ซี ที่ส่งสลิปปลอมมาหรือเปล่าไปแจ้งความจับเขาไหมดำเนินการอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดไหมทางกฎหมายไหมไม่มีนี่นะ ภาระเอางี้นะครับเรื่องลุงพลนะเรื่องเรื่องค่าคดีลุงพลเนี่ยไม่ต้องถามผมหรืออาจจะไม่ต้องไปถามลุงพลหรอก ทนายตั้มออกมากลางบัญชีด้วยความแสดงความบริสุทธิ์ใจมันก็จบว่า ประเด็นสาระสำคัญของผมไม่ใช่เรื่องคดีกกอก เพราะว่าลุงพลเองเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับ เอฟ ซี เขาก็ไม่ได้มีใครติดใจออกมานำเสนอนะครับแต่ว่าประเด็นหลักใหญ่ใจความก็คือว่าพฤติกรรมของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับอาจเข้าข่ายการผิดมารยาทนะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือว่าสถานะทางการเงินของเขา มันไม่สมเหตุสมผลกับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเขาเลย จึงนำมาสู่การตรวจสอบเพื่อนะครับให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการต่อไป เพื่อตอบข้อสงสัยข้อเคลือบแคลงสงสัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชน และท้ายที่สุดนำมาซึ่งการรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานการยุติธรรม สำคัญที่สุด
ทนายอ่านคะสถานะทางการเงินของทนายตั้มอยากให้ตรวจสอบย้อนไปตั้งแต่ปีไหนอะ
ปีไหนดีอ่ะนะครับเขารวยตั้งแต่ปีไหนอ่ะ
หมายความว่าตั้งแต่ช่วงหลังจากคดีกกอกได้ไหม
อ่านะครับก็ดีเหมือนกันคิดว่าอย่างประมาณนั้น นะครับ
คือต้องการดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านสถานะทางการเงินของเขายังไงบ้างร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
มามาดูข่าว
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องที่สุด
ช่องเชฟยันมาแล้วนะคะ
แต่ว่าหลักฐานที่เราเอามาคืออะไร
อย่าลืมไปดู
ผมมีนะครับหลักฐานก็คือว่าการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขา
ข่าวเชฟยันมาแล้วด้วยเด้ออันนี้ช่องแม่น้อยอุดรชาแนล
นะครับชีวิตความเป็นอยู่ที่อันนี้ก็มาจากโลกโซเชียลนะครับไม่ได้มีอะไรปิดปกปิดนะครับเขาก็ทำมาอย่างดีเลยนะครับนาฬิกาห้าล้าน
แม่น้อยก็ขอขอบคุณ มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเอฟ ซี จ้า
แบรนด์เนมราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ
อย่าลืมเข้าไปดูช่องเชฟยันมาแล้วทีมงานมาแล้วมาแล้วด้วยนะคะ
ราคา โทษนะครับเท่านั้นเท่านี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มันก็มีอยู่ในสื่อ
อันนี้ช่องแม่น้อยอุดรชาแนล
โซเชียลอยู่แล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ
ผมเอามาแสดง รายได้ของเขาเนี่ยนะครับก็คือผ่าน
ถ้ารักแม่น้อยอย่าลืมมาดูคลิปดูย้อนหลังให้แม่น้อย
ใบประกอบธุรกิจ
กดไลค์กดแชร์นะคะ
นะครับ เป็น ของกรมธุรกิจพัฒนาธุรกิจนะครับ
แม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
กระทรวงพาณิชย์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยเด้อขอบคุณมากนะคะ
นะครับ เป็นกำไรขาดทุนงบดุลแต่ละปีอาจจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับทุกท่านครับ
แม่น้อยขอจบคลิปก่อนนะ
อย่าลืมว่าปีห้าปีหกปีห้าปีหกห้า
แม่น้อยก็
มันจะต้องยื่นภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาไม่แน่นะครับทุกท่านครับไม่แน่ว่าทนายตั้ม ฟังดีๆนะฮะไม่แน่ว่าบริษัทสิทธาลอเฟิร์มอาจจะนำเงินสามร้อยล้านหรือสองร้อยล้านนะครับมาใส่เป็นกำไรในปีหกห้าก็อาจจะเป็นได้
แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
แต่ก็มีคำถามพ่วงคำถามต่อแหละนะครับคุณเอาเงินสองร้อยล้านสามร้อยล้านมาจากไหน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายปุ้นปุ้น